ประเทศไทยก็มีสถานที่หลายแห่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมุดหมายการเดินทางต่างๆ ทั้งเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งจึงมีนโยบายในการผลักดันขับเคลื่อน พื้นที่ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งตอนนี้พื้นที่ที่เขากำลังจะขับเคลื่อนเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ โครงการน่านเมืองเก่ามีชีวิต สร้างสรรค์เมืองแห่งวัฒนธรรมสู่มรดกโลก เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานต่างๆ เช่นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะโดยน่านถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต และเป็นพื้นที่ที่มีร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีในยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ เนื่องจากเคยมีการสำรวจขุดค้นนะคะ แล้วก็มีการพบข้าวของเครื่องใช้ค่ะ อย่างเช่นเครื่องมือนะคะ เป็นอย่างเครื่องมือหิน เตาเผาโบราณบ่อเกลือสมัยโบราณ โครงกระดูกของมนุษย์ยุคโบราณนะคะแล้วก็มีวัดสำคัญต่างๆ อีกด้วยนะคะ ซึ่งการขับเคลื่อนครั้งนี้ค่ะเป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการจะผลักดันให้จังหวัดน่านเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมคู่เมืองหลวงพระบางสปป.ลาวค่ะ เพื่อเชื่อมโยงทั้งสองเมืองเข้าด้วยกัน ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในประเทศไทย ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวตามนโยบายรัฐบาล และทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนั่นเองค่ะคุณผู้ชม คือที่น่านนะ
ค่ะ
คือยุ้ยเนี่ยด้วยความที่อย่างตอนสมัยพี่เรียนประวัติศาสตร์เนาะจบตอนที่เกษตรเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคือตอนแรกอะที่แบบพวกเรานะ
ค่ะ
พอแบบเอ๊ะตื่นเต้นจะไปทัศนศึกษาที่ไหนกันไปดูงานที่ไหนออกมาเป็นน่าน เราก็แบบฮะที่น่านเขามีอะไรเนี่ย พอไปดูจริงๆคุณผู้ชมโหน่านเนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งอารยธรรมโบราณ
ค่ะ
แล้วเขามีครบเลยคุณผู้ชมคะเครื่องปั้นดินเผานะคะ งานจิตรกรรมนะคะเนี่ยก็เรื่องของปู่ม่านย่าม่านกระซิบรัก อันนี้ก็ต้องมานะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะไปทำบุญต่างๆนะคะ แล้วบรรยากาศแบบสวยสงบ พี่ว่าคงความเป็นอัตลักษณ์ค่อนข้างสูงเลยที่จังหวัดน่าน
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองทางภาคเหนือของไทยนะคะที่ ไม่ใช่แค่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้น่านก็เป็นอีกพื้นที่ที่หลายคนเป็น destination ปักหมุดมานะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นมรดกโลก
ค่ะ
หรือว่าที่ยูเนสโกเขาการันตีมอบรางวัลไว้เนี่ยฝรั่งก็จะมากันเยอะสำหรับพระนครศรีอยุธยา แต่วันนี้ถ้าเกิดเราสามารถผลักดันจังหวัดน่านให้เป็นเมืองมรดกโลกได้อีกแห่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเมืองน่านอาจจะไม่เงียบเหงาแบบนี้ อาจจะคึกคักมากกว่านี้ด้วย
อ๋อ ค่ะนะคะก็จริงๆถ้าเกิดว่าน่านเนี่ยคนก็จะคิดแบบน่านเนิบๆน่าน slow life อะไรเงี้ยพี่เคยใช้ชีวิตแบบปีใหม่ปี
ค่ะ
ปีก่อนไปที่จังหวัดน่าน ตอนแรกนะคุณผู้ชมเชื่อไหมเราคิดว่าน่านเนี่ยคนน่าจะเยอะปรากฏว่าไม่ได้เยอะอย่างที่คิด โอไปเขาดาวอยู่ข้างบนค่ะนะคะ
ค่ะ
ไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมจะใช้ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นใช้ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพราะกลางคืนเขาอากาศเย็นอยู่แล้ว โอ้ก็ไปนอนบนดอยคุณผู้ชมกางเต็นท์นอนกินหมูกระทะว่ามีความสุขเชียว
อืม ค่ะไลฟ์สไตล์แบบ
นะคะ
slow life นะคะ
ใช
หายาก่ในเมืองนะก็เป็นสิ่งที่หลายคนนะคะอยากจะไปใช้เวลาเงียบๆพักผ่อนน่านก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญนะคะ
ค่ะ อืม